Hello สวัสดีค่ะ Today I'm going to give you some information about การบอกวันที่ ก่อนอื่นเลยนะคะ การบอกวันที่เนี่ย เราจะไม่ได้บอกเป็นการนับเลขธรรมดาอย่างเช่น one two three four five six seven eight nine ten ไม่นะคะ เราจะไม่บอกเป็นตัวเลขพวกนี้ แต่เราจะบอกเป็นลำดับในภาษาอังกฤษนั่นเอง อย่างเช่น วันที่ หนึ่ง ใช่ไหม มันก็จะเป็นลำดับที่ หนึ่ง the first the first วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง the second the second วันที่ สาม the third the third อ่ะทุกคนคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เห็น th ไหมคะ th เนี่ย อันดับแรกทุกคนเห็นทุกคนต้องแลบลิ้นออกมานะคะ อ่า ให้อยู่ระหว่างฟันนะคะ แล้วก็กัดลงไปค่ะ the the โอเค the third the third วันที่ สาม ต่อไปวันที่ สี่ the fourth the fourth วันที่ ห้า the fifth the fifth อ่านะคะ ในการบอกวันที่เนี่ย จะไม่มีคำว่า five ไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า จะไม่มีคำว่า five ไม่มีนะคะ ห้า ก็จะเป็น fifth fifth สิบห้า ก็จะเป็น fifteenth fifteenth ยี่สิบห้า twenty-fifth twenty-fifth อ่าอย่าลืมด้วยนะคะ เพราะว่าด้านหลังมันเป็น th th เราต้องทำแบบนี้ โอเค วันที่ หกนะคะ the sixth the sixth วันที่ เจ็ด the seventh the seventh อ่า มันจะมีด้านหลังตัวอักษรตัวพยัญชนะด้านหลังของแต่ละคำ ก็คือมันจะมี สอง ตัว อย่างเช่น the first the first เนี่ย ด้านหลังของมันจะเป็น st เออ the second ตัวหลังสุด สอง ตัวคือ nd the third rd the fourth th the fifth th อ่า แบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นวันที่ หนึ่ง ใช่ไหม ก็เขียน หนึ่ง ตามด้วย st ห้อยด้านบนเอ่อวันที่ สอง ก็ใส่ สอง ห้อยด้วย nd ด้านบน อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะบอกเป็นวันที่ยังไง ทีนี้เรามาดูฟอร์มการบอกวันที่เดือน มันจะมีอยู่ สอง แบบค่ะ แบบแรก วันที่ Of เดือน the first of June, the first of June ต่อมาเรามาดูวิธีที่ สอง ในการบอกวันที่ แบบนี้เนี่ยเขาจะใช้เยอะเพราะว่ามันพูดง่าย อ่า มันพูดง่าย ก็คือใส่เดือนมาก่อน แล้วก็ค่อยใส่วันที่นั่นเอง ขอตัวอย่างเดิมนะคะ วันที่ หนึ่ง ของเดือนมิถุนายนเนาะวันที่ หนึ่ง ของเดือนมิถุนายนก็คือ June first, June first อ่ะ ง่ายไหม วันที่ สอง ของเดือน วันที่ สอง ของเดือนเมษายน April second, April second อ่ะ ง่ายไหม เออ เวลาเขียนแล้วก็เขียน หนึ่ง st แล้วก็ สอง nd เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า เออ สมมติว่า สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้ น้ำอยากลองให้ทุกคนพูดว่า สิบเอ็ด เนี่ยเขาพูดว่ายังไง ตัวเลขปกติเลย eleven ใช่ไหม eleven ทุกคนเคยได้ยินว่า eleven first ไหม eleven first ไม่มี เออ มันเป็น eleven พอพูดเป็นลำดับขั้นเนี่ย มันก็ยังจะคงเป็น eleventh, eleventh อ่ะ อันนี้จะใส่ th นะคะ สิบสอง ล่ะ twelve, twelve อันนี้ก็ใส่ th เหมือนกัน twelve, twelve อ่า หน้าต้องเออนะคะ หน้าต้องเออ twelve สิบสาม นะคะ สิบสาม ก็จะเป็น thirteenth, thirteenth อ่ะ แล้ว ยี่สิบเอ็ด ล่ะ ยี่สิบเอ็ด twenty twenty first อ่า twenty first อ่ะ ยี่สิบสอง นะคะ twenty second, twenty second แล้วก็เอา สอง ตัวท้ายของมันมาห้อยด้านบน อ่า แค่นี้เองง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ That's it for this video today. I hope you guys enjoy this video and you get something from this video as well. Thank you for watching. Bye bye.